สวัสดียามเช้าครับ โอ้ กินข้าว กินข้าว ลุยงาน นี่ครับ อยู่หน้างานถม 6 ไร่ของเรา เดี๋ยวให้ดู อู้ โล่งโจ้งไปเลย ตัดต้นยางเสร็จเรียบร้อยหมดแล้ว วันนี้พร้อมจวดครับ เจอจัดหนักจัดเต็มแน่ พวกหกล้อทั้งหลาย
10 เที่ยวไป
ฮะ
ไปให้พี่น้องเขา 10 เที่ยว
ใคร
ตรงทางเข้าเตาเผา
เอา 10 รถ
ให้ไปก่อนเลยอะ
ใครบอก
ของที่ เจ้าของที่
อ๋อ 10 รถเหรอ จัดไป กินข้าวก่อน โอ้ โทรศัพท์นี่ไม่รู้เวลาเลย เออ กินเลยเนาะ เอา หนูยังไม่สุกบ่ ยิงตรงไหนนี่ ตาล ฮะ ไอ้นนท์นี่บ่ โอ้ ตัวใหญ่อยู่ดิ ทานกินข้าวมา นนท์กินข้าว กินมาแล้ว โอ้ เหลือกันแค่สองคนนี้งั้น กินข้าวกันได้พี่น้อง ไป สายงานเที่ยวครับ นี่ ดินเปียก ดินเปียก วันนี้อยู่กับเจ้าส้มลายครับ ขับโดยจารโอ๋ นี่ ตักดินวันแรกครับ เมื่อวานขุดตอ นี่ เดี๋ยวเราไปถามความรู้สึกเขาหน่อยว่า เป็นยังไงบ้างวันนี้ ขับคันใหญ่ หลังจากขับ 120 ครับ แล้วมาเจอ 200 เป็นยังไงบ้าง โอ้ เขาน่าจะนั่งดูโทรศัพท์อยู่ตอนนี้ แห้งดีครับ เจ้าส้มลาย จิบแห้งกริบแห้งกริบนี่เห็นบ่ แห้ง
สวัสดีครับ
ครับวางไว้นั่นแหละ
โอ้ไปดีกว่านะ
เป็นยังไง
อ้าว
ฮะ มันทำไมงื้องักอยู่อะ
นะมันไปเร็วไม่ได้มัน
ทำไมงื้องัก
จะไปอยู่แล้ว
นี่ อันนี้แบบไหนนี่ วางแผนแบบไหนนี่
ผ่านไปก่อนสักหน่อยให้กลับมาเอาตัวนี้
อ๋อดึงให้มันเสมอตัวนี้ไปก่อน
ครับ
โอ้หน้าดินสวยเนาะ
ถ้าไม่มีใครบอกว่า
ไม่มีใครบอกว่างานเที่ยว งานเที่ยว10 เที่ยว ตัวนี้ก็ดึงมาเลยก็ได้นี่ พี่ เอาให้มันเสมอจะได้เหยียบง่ายมันจะได้ไม่เอียงไม่อย่างงี้เห็นไหม ตรงนั้นน่ะสูงน่ะต้องเกาโอ่นั่นน่ะถึงไหมน่ะ นั่นน่ะ พยายามดูให้มันเสมอกันเห็นไหมนั่นน่ะ เนี่ยให้มัน เอาหลังรีดมาทำมันก็ทำมาให้มันเหมือนกันเลย เนี่ยอย่างทางนี้ได้แล้วเนี่ย
มันไม่ถึงเลยนั่น
น้ำใสปิ้งเลยดูโอ้ โอ้น้ำหยุดออกแล้วมั้งนี่โอ้ยังไหลอยู่ ตรงนี้เป็นหินเลยเนาะ ดูอะ เป็นดินหินเลยเนี่ย เป็นก้อนเลยอะ โอ้น้ำยังไหลอยู่ เดี๋ยวพอตัดหมดเวิร์งนี้เราก็เจาะน้ำนั้นลงมาเลย โอ้เม็ดซีรีเลยครับ ไปเทงานนอกครับวันนี้10 รถ พยายามตักอุ้มให้มันเต็มเต็มอ่ะ เต็มมุ้งกี่อ่ะ เอามาดู จาหนูจะใส่กีตาร์ครับงานเที่ยว ผมบอกแล้วว่าพยายาม ตักให้มันเต็มเต็มให้มันอุ้มอุ้มหน่อย ถ้าอุ้มอุ้มก็ใส่อยู่ประมาณ4 ตักนั่นแหละครับ แกยังไม่เข้ามือหรอกครับเพราะว่าขับ120เสร็จ มาขับ200ยังงงๆอยู่ นี่ ปุงกีมันกว้างเกือบเท่ากระบะรถแล้ว2 สาม สามตักสี่ตักรู้เรื่องอ่ะหกตักน่าจะเต็มครับเต็มกล่อง สี่อันนี้ยังไม่อุ้มเท่าไหร่นะเนี่ย ไป สี่ตักรู้เรื่องครับงานเที่ยวครับ ไปมอดไป ไหนคนล่ะ มอดลงไปข้างล่าง ประมาณนี้ครับ อ๋อ คิวของพี่นนท์ครับ เอาอุ้มตรงนี้จานโอ อุ้มเยอะๆหน่อย เร่งเครื่องเบาๆครับ แกบอกเร่งแรงแก เอาไม่อยู่ครับไปไม่เป็น โอ้ไม่เต็มอุ้มแล้วเนี่ย ไม่เต็มพุ่งกีครับไม่อุ้ม รอบนี้ถ้าตักไม่อุ้มอย่างนี้สี่ตักน่าจะไม่เยอะเท่าไหร่ อ้าวไม่อุ้มเลย ไม่อุ้มแบบนี้น้อยนะเนี่ยสามตักแล้วยัง ดินยังน้อยอยู่ สี่ตัก รอบนี้น่าจะต้องใส่อีกตักหนึ่งอ่ะ แกรู้อยู่แกรู้อยู่เพราะว่าแกตักไม่เต็ม สี่แล้วมีห้าครับห้าตัก นี่ตักนี้ก็ไม่ต้องเต็มครับ โอ้ใส่มาอยู่ครึ่งหนึ่ง ไป ไปเลย เอาไม่โบก เอาเดี๋ยวผมไปซื้อของให้ช่างก่อนแล้วกัน ช่าง บอกว่าใบไฟเบอร์หมดได้ไปซื้อของให้เขาก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันครับสวัสดีครับผม